อืม จริงครับ อืม สวัสดียามเย็น หนึ่งกิโลถึงทางออกทางยกระดับเก็บค่าผ่านทางเนี่ย อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ที่มันมีป้ายอ่ะ เข้ากรุงเทพ จะเข้ากรุงเทพ มีคนบอกว่านางกวักหลวงพ่อ อะไรอะนางกวักอะไรอะ บางทีพิมพ์มาก็ต้องบอกดิฉันด้วยนะดิฉันก็ตามไม่ทันนางกวักนางแขวกอะไร ขอใจเดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ หลวงพ่อเฉาไหนอะ ชื่ออย่างนี้จริงเหรอหลวงพ่อเฉาอย่างเงี้ยเหรอ หลวงพ่อเฉาอย่างเงี้ยเหรอ หลวงพ่อฉาย หลวงพ่อเฉาหรือหลวงพ่อฉายเอาดีๆ เออ ฉันก็งงอะไรหลวงพ่อฉาย ก็อยากรู้ก็ไปซื้อมาบูชาง่ายสุดเลยไป อยากรู้ก็ไปซื้อมา อยากรู้ก็ไปซื้อมาก็ไปซื้อมา ไปซื้อมาบูชาสิ อยากซื้ออยากรู้ก็ไปซื้อมา ดังไม่ดังดีไม่ดีสำเร็จไม่จริงไม่จริงไปซื้อไปบูชาเลย นะของแบบนี้มันต้องรู้ด้วยตัวเอง นะฟัง ฟังคนอื่นพูดมันก็ไม่เท่าเราพิสูจน์เองถ้าอยากพิสูจน์ว่าเอ๊ะเขาดีจริงไหมอะไรจริงไหมไปซื้อมาบูชาดิ ดิฉันทำมาหากินปีปีหนึ่งได้ตั้งหลายสิบล้านน่ะดิฉันไม่เห็นต้องบูชาอะไรตั้งอันเลยเนี่ย ไม่มีอะนางขวักนางแขวก ไม่เห็นมีเลยกุมารทองกุมารทองนางขวักนางแขวก ไม่ต้องมีไม่เคยบูชาอะไรสักอย่างเลยบูชาตัวเอง ไม่บูชาทำไม เหนื่อยอยู่ด้วยตัวเองคิดตัวเองหมดทุกอย่างเหนื่อยทุกวันคิดคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ไม่บูชาสติปัญญาตัวเองไปบูชาอย่างอื่นเอ้ามนุษย์อ่ะ อันนี้พูดถึงตัวเองนะถ้าตัวเองทำก็จะถามตัวเองว่าทำไมโง่ขนาดนั้นวะทำไมโง่ได้ขนาดนั้นวะเหนื่อยเองตื่นเช้าแหกขี้หูขี้ตามาบางคนน่ะขายของแม่งแหกขี้หูขี้ตามาตีสี่ตีห้าไปตลาดสด เหนื่อยลุกขึ้นมาเหนื่อยทุกวันทุกวันแต่ว่าไปนั่งประงกประงกกราบอันนู้นกราบอันนี้มันดูถูกตัวเองนะคนเราอะ มันดูถูกตัวเองถ้าดิฉันทำแบบนั้นดิฉันจะรู้สึกว่าดิฉันดูถูกตัวเองมากเลย อะไรวะ ตัวเองมีของดีมีเรี่ยวแรงมีสติปัญญาพ่อแม่ให้แรงมือแรงกายมาเพื่อเอาไว้สู้กับงานทำงาน มีหยาดเหงื่อแรงกายไม่บูชาตัวเองแต่ว่าไปบูชาอย่างอื่น มันคนมันคนดูถูกตัวเองคนทำแบบนั้นนะดิฉันไม่ทำเพราะว่าดิฉันไม่ดูถูกตัวเอง ดิฉันไม่บูชาอะไรเพื่อดิฉันจะยืนยันว่าดิฉันอาศัยแค่สติปัญญาและความ อะไรอะสติปัญญาความสามารถแรงมือแรงเท้าของตัวเองดิฉันก็ประสบความสำเร็จได้ คุณเคยเห็นดิฉันไหว้อะไรหรือเปล่าล่ะดิฉันไม่ยกเครดิตให้อะไรหรอกมันดูถูกตัวเอง ดาราหลายคนนะไม่อยากจะพูดหรอกเวลาประสบความสำเร็จแล้วนู่นไปออกรายการนะโอ้โห ไปบอกไปออกรายการแล้วก็พูดแบบหน้าด้านๆเลยว่าเนี่ยบูชาอันนี้มาบูชาอันนู้นมาแล้วประสบความสำเร็จ ไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองหนึ่งไม่ซื่อสัตย์กับคนที่ติดตาม สองก็มึงเหนื่อยอยู่แท้ๆอ่ะมึงหากินมึงก็หากินกันด้วยความสามารถมึงอ่ะ อ่าบางคนเสียงดีได้เป็นนักร้องมึงลองเสียงมึงลองเสียงแหบสิใครจะเอามึงไปร้องเพลงถ้ามึงไม่ใช่สิริพรอำไพพงษ์อ่ะ บางคนน่ะ ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเพราะอะไรเป็นนักร้อง อ่าบางคนแสดงดีเป็นดารามีความสามารถแสดงดีมีมีไหวไหวพริบปฏิภาณดี เออมีไหวพริบปฏิภาณดีแสดงเก่งงานก็เข้าคนก็จ้างงานก็ความสามารถจากตัวมึงล้วนๆเลยอ่ะความสามารถใครอ่ะใครมาช่วยมึงล่ะไม่มีใครช่วยมึงค่ะลองมึงไม่มีความสามารถมึงมีสิบแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครก็ไม่จ้างงานมึง ใครจะไปจ้างงานมึงถ้ามึงไม่มีความสามารถเอา เอาความจริงมาคุยกันก่อน ที่มึงประสบความสำเร็จเพราะมึงมีความสามารถค่ะมึงไม่ใช่เกี่ยวเพราะว่ามึงบูชาอะไรมา มึงมีความสามารถล้วนๆเลยความสามารถของมึงเลย เข้าใจอืม นั่นแหละ เออจะไปบูชาอะไรอ่ะ ของดีที่ของดีที่มันแบบศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือความสามารถในตัวเราค่ะทุกคนมีของดีโดยที่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปซื้อไปหามาบูชาก็คือความสามารถในตัวเองเพียงแค่เราต้องหาให้เจอว่าเรามีความสามารถอะไรในตัวเรา เรามีความสามารถอะไรบางคนทำกับข้าวเก่งมึงก็ขายกับข้าว เออขยันตื่นมาตีสี่ตีห้า ถ้านางกวักช่วยมึงก็ใช้นางกวักไปจ่ายตลาดแทนมึงไปให้มันไปช่วยซะไป มึงก็นอนอยู่บ้านที่ไม่ต้องไปให้นางกวักบอกหล่อนไปจ่ายตลาดแทนฉันด้วยช่วยกันไหนๆก็มาอยู่บ้านฉันแล้ว ช่วยกันเลยค่ะหล่อนจ่ายตลาดแล้วเดี๋ยวฉันเป็นคนปรุงเองฉันเป็นคนทำ หล่อนช่วยกันไป ไปไปไปจ่ายตลาดแทนฉันโน่นพาไอ้แดงไปด้วยกุมารทองไปด้วยกันเลย ไปทั้งแม่นางกวักทั้งกุมารทองไปจ่ายตลาดหน่อย ไปซื้อมานะเออมะละกงมะละกอไปเครื่อง ตำส้มตำซื้อมาให้หมดกระพงกระเพรา นะลูกค้าสั่งบ่อยผัดกะเพราเออหมูกงหมูกรอบไปเตรียมมา เออถ้ามันทำช่วยทำช่วย ช่วยให้เหนื่อยน้อยลงหน่อยดิฉันก็จะบูชาอยู่นะถ้ามันมีอะไรที่บูชาแล้วทำให้แบบเหนื่อยน้อยลงอ่ะ